เสือกับมีน้ำเขาตัวเดียว เสือพี่หมอนนั่นน่ะ
โอ้ยมันติดเหลืองติดแดงได้นี่
กระทายมองอือจะมาทายข่อยอีหยัง
เสือพี่หมอนน่ะ มันมี แบบเดียวโตเดียวบ่ให้ซื้อพร้อมแจกซื่อๆนี่แหมแจกเจ้าซื่อๆนี่แหม
พี่น้องอีตนข่อยบอ
เจ้าฮู้บ่ว่าต้นทุนนี่มันบ่ได้ถูกเด้นี่เรามันก็โตใหญ่พร้อม
เหตุงานมือเดียว
แล้วเจ้าสิมาเบิกใหม่จังไดแม
เบิกไม่ได้บ่
สิมาเบิกใหม่จังไดแต่พ่อแต่แม่ข่อยก็มีตัวเดียวข่อยสิบอกให้
มูสะอ่อนแฮง ครับผม
เสื้อบักอย่างงาม
เสือบ่
แม่บัดนี้
ได้เอามาครับ
คุณพ่อสั่งในเพจเด้อจ้า
แม่นจ้าสต็อกบ่ได้อยู่นี่จ้าพ่อ
รถกะขนของบ่ได้ขั้นน้อยครับผม
รถ
รถตู้เอาไปอันนี้อยู่
เอาไปแซ่น้ำยาก่อน
สั่งทางเพจได้
คงสิบ่ไหวแล้วล่ะหลาเอ้ย หลาเอ้ย
ผู้สิอยู่ชีวิตบ่ได้แล้ว
ได้บอแล้วลงน้ำยาซักก็ได้แล้ว แต่ว่า
ข่อยฮู้อยู่ว่าเจ้าฮักข่อย เสือมีอยู่สองตัวหอยอยู่สองตัว
คันเป็นคนผู้สิสาหัสว่าซั่นเนาะ
หอยอยู่สองตัวเจ้าก็เลือกเสือข่อยเพราะว่าเจ้าฮักข่อยแม่นบ่แม่
มีวัดศิวดล <laughs> กับหมอนอิง
อืม
ฝ่ากับม่วง
ม่วงเข้มจะข่อยจำได้มีข้อปก
บอแมนม่วงอันนี้ม่ วงเทา
อ๋อม่วงเทาคนละตัว
ม่วงเทาคอปกดำ
เออ
เนาะ ก็เลยว่าใส่หมอนอิงไงเพิ่นสบายใจแน่เพราะว่าบ่ได้ใส่เหิง
เออให้เพิ่นเออบ่ได้ใส่โดนใส่ให้น้อง
แต่สภาพใส่มาแล้วกันเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับถ้ามีตัวใหม่ก็สิดีกว่านี้อยู่
เออเดี๋ยวข่อยระดมทุนได้ก่อน
ต่อ
พ่อแม่
กินอยู่
วันที่17ที่จะถึงนี้ครับเปิดฤดูกาลใหม่
กินอยู่
โชว์ใหม่
หัวใจล้อลอ
มีกันชื่อ ที่เมืองร้อยเอ็ดครับ
เฮาสิ
พี่หมอนจะนอนไหมเนี่ย
ฮะ
จะนอนไหม
ขอให้อุ๋งอิ๋งตัว
ไม่จะนอนไหมมีอยู่เอามาสองตัวอยู่เอาตัวนี้
นี่เด้พี่จี้นี่เด้
จี้ก็ได้
ข่อยนอนบ่ได้ข่อยเป็นคนลั่นเด้
เออ เอาพกมาสองตัวอยู่พกมาสองตัวนะเผื่อพ่อเอกอันหนึ่ง
ข่อยบ่มีสิทธิ์นอน นี่ล่ะ
เจ้าของก็มีอยู่อันหนึ่ง
นี่ล่ะ พ่อเอกอุ๋งอิ๋งพี่จี้ล่ะนอนรถ
จี้ก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาอันเปมาให้พี่จี้คือสิบ่หนักเท่าใดดอกเนาะคือสิบ่
คือสิบ่พอ100 โลหรอกแม่
เออคือสิบ่เฮ็ดเตียงเพิ่นห่างดอกติ
แล้วก็จะมาว่าบูลลี่ฉันใส่แค่2 โลร้อยเกิน ขายอยู่2โลกับร้อย
คือสิบ่พอเฮ็ดเตียงเพิ่นห่างดอกเนาะเฮาเนาะเออ
เออ พอดึกเนาะวันนี้
ฮะ
ดึกไหมเนาะ
ดึก
เออดึก
จ้าดึกดึก
ขอบคุณพี่น้อง FC
ชุดยังไม่เอาลงมาจากรถพี่กุ้งเลย
เออแต่แน่ๆ
ชุดให้แม่กุ้งให้อุ๋งอิ๋ง
<laughs> ศูนย์อย่างคนเหตุงานนี่คือคนทำงานนะเนี่ย
ศูนย์ ข่อยลงศูนย์แล้วตอนนี้ข่อย
นักก็เพี้ยวอีกบ่
โอ้ยก็ไอเพียวก็เป็นคอนเทนต์ซื่อๆดอกแต่ว่าอัน
อันนี้คือความจริงอะ
นี้มันความจริงโพดนี่ ไม่พี่เพียวทำเสื้อเปื้อนนี่ไม่ด่าเลยนะ
คือทำงาน
เพราะว่านี่ไม่ซัก
อ๋อ
ให้มันซักเอง
เพราะอันนี้ไม่เป็นไร แช่น้ำยาวันเดียวก็ออกหมดแล้ว
แมนผ่ามันดีอยู่ค่ะ
แช่น้ำยาออกหมดแล้วตัวนั้น
มันอาจจะแบบสีซีดลงนิดนึงแต่ไม่
รุ่นนั้นดีกว่า ของอมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก่อนเขียวอ่ะ ก่อนเซ็ตเขียวอ่ะ ก่อนเซ็ต3สีได้ไหมก่อนเซ็ต4สีนะ เซ็ตแต่ว่า
มันมีเขียว7สี มันมี
เซต3สี ไม่ใช่ตัวนี้นะ
เจ็ดสามสี
เซ็ต3สีละผ่าดี
สามสีมีม่วงเขียวแดงน้ำเงินไม่ใช่สามสี
ไม่ใช่ 3สีพี่จี้เซ็ตนั่นน่ะผ้าถูโดนอะไรก็ช่าง แช่มาเดียวออกเลย
แมนบอ โทนดำดำแดงดำน้ำเงินดำม่วงดำเขียว
เมียน โทษนะ
ว่าโทษเศร้าๆ
รู้สึกว่าคุณภาพดี
แซ่บหนาอยู่
ใช่
หรืออาจจะเป็นย้อนว่าเขาใส่สีดำ
เวลาไปหาคนก็ตอบตาม
ไม่
ลงไป
เสียงของ
เพราะว่านี่ใช้
ผ่าคนละนี่
ซักมือ ผ้าคนละตัวกัน กับผ้าตัวนี้ก็คนละตัวกัน
กาสร้างลาดเดียวกัน
ไม่ผ้าตัวนี้คนละตัวกันนะ
เอออันนี้
ไปโหลดคลิปก่อนอยู่ศาลามีไวไฟ
ไม่ผ้ารังผึ้งไงอันเนี้ยบ่อันนั้นมันเป็นผ้ามันลื่นๆ
ผ้าตัวนี้ คอปกผ้าดำก็คือเป๊ะเลย
เสี่ยวน้อยๆเสมออ้อยกลางกอเสี่ยวน้อยเสมออ้อยกลางกอ
ไปโหลดคลิปอยู่ศาลาก่อน แบบนึง
เอาคือได้ไปโหลดอยู่พุ่น
เอ้า อาจารย์เงินนี่
มีไวไฟดิ อยู่นี่มันซ่า
เฮากับบ่มี Wi-Fi คือเพิ่นเนาะถ่ายมื้อนี้ก็ลงมื้อใหม่ก็บ่เป็นหยัง
ก็ไม่เป็นไร อัพเสร็จตอนไหนก็ลงตอนนั้น เหมือนไอ้นั่นน่ะ เหมือนเมื่อวานเนี่ยถ่ายอุ๋งอิ๋งไว้ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
เฮ้ย
ก็ลงมือใหม่
มาเรื่อง
ก็ลงตอนมาหอดอยู่ไหม
กับเซียว ไม่ได้ซื้อจากกันไป
เห็นคนรักกันแล้วมัน
โอ้ยกิ้ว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 
ขอบคุณค่ะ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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปได้คลิปหน้าเวที
อย่าปล่อยให้ไป
เออพ่อจีนอนนี่นะมื้อแลง
อย่าปล่อยให้ไปหน้าเวทีนะคะบ้านนี้บ่ได้คือทางนั้นนะคะ
เป็นยังไง ผู้สาวอะไร นี้เนี่ยก่อน
ว้า
บอเจ้าบอเนี่ยก่อน บ่ยิงกี่เด้อ
เออเขาจิจับดากพ่อแล้ว
เออ
มาโหลด
มาหลุด
กระสันพ่อเฝ้าไปก่อนเด้อติเฝ้าไปเบิ่งหมอลำก่อนมันสิบ่ได้นั่งหน้าฮ้าน
พรุ่งนี้ รันซ้อม4 โมงเย็น
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนที่สิลงสคริปต์ลงอย่างก่อนสิบอกเองนะ เช็คก่อนว่าพื้นที่มันเข้าได้ไหม
เออเนี่ย
นะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีว่า
เอา
ไม่นะคะ
อันนั้นค่อยว่ากันอีกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
พ่อโจบอกมาให้
ฮะ
หนูขออย่างเดียวคือ
ของพ่อโจเด้อ
เช็คพื้นที่ก่อน
นี่พ่อโจฝากมาให้
พ่อโจบอกว่าอีหลาโทรหา
พ่อโจ
แม่ พ่อโจฝากขนมมาให้พ่อโจให้
อ่า ขนมอย่างกับมันให้น้องก็ได้
ที่หลาโทรหาพ่อโจ พ่อโจ
โอ้พ่อโจซื้อขนมมาให้ลูก
พ่อโจมอง ฝากให้ที่หลาค่ะเลยให้พวกนี้
อ๋
หาพ่อโจพ่อโจเล่นสื่อขนมมาฝาก
มาให้
อ
เอาไปจะกินย้ำตึก
อีหลาบอกว่าพ่อเฝ้ามาแม่ตอนนั้นตอนที่โทรว่าพ่อเฝ้ามาเบิ่งในคลิปพี่มอนก็ได้จ้าช่องเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพิ่น
มื้อนี้เพิ่นอยู่ฮอดเตยละ
แหน่
Official แต่ว่า ลงได้ตอนใดก็ค่อยว่ากันเนาะเออ
อ่า
เราลงเราไปไทยแล้ว
ลงแล้ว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 จ้าแม่น
ทิมเลยวันนี้
กะ
เดี๋ยวพี่เอาถุงขยะ
พ่อโจว่าพ่อใกล้ฮอดแล้วอีหลาได้ว่าอัน หลามาฮอดแล้วพ่อเฝ้ามาซ้อมเด้อ
รามนี่ตัว รางแดงหรือเปล่า
พ่อเพิ่นเลยซื้อ
ขนมมาฝากแม่
เอาไส้กรอก
มางอลูกสาวว่ามาบ่ทันซ้อมบ่
หมดหลายอยู่เด้อหมดหลายอยู่เด้อหอยไว้ก็ดี
อ๋อแต่พอเห็นพี่นิกกี้โพสต์ว่าซื้อขนมไปฝาก
ใส่ในถุงเอ้าขึ้นอยู่ใส่
เออ
กันเอา
เอ้าซื้อไปฝากแบบใดตัวเนี้ย
เพิ่นอยู่เตยละทุกมื้อ
ว่าเข้าหมายความว่าก็ดีหมด
ทุกมื้อนี่
เอา
อย่างนี้
นอกจากวันที่ 29
พวงมณีพวงมะนาวเจอกันแล้ววันนี้
เจอคู่แล้วเจอคู่อีกแล้ว
เอาเจ้าหยิบมา
เจอขึ้นแล้ว
กี้บ่ได้เด้อ
เออ
20
โอ้เราจะไปอุดรใช่ไหม โอเค
นี่แม่นมีงานรับเชิญมี20มื้อเดียวที่บ่ได้อยู่แต่ละ
เดี๋ยว
เขาพูดกันดีแต่ว่า
ตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่29ก็ไม่อยู่
ฝากจองมงนั้นเด้อพี่มอน ฝากจองมงนั้นเนี่ย
แบบว่าเข้ากันบักคักแหม
สองคนนี่ไหม
ยังมาอยู่ต่อ
เอาก็ให้กูเป็นอาจารย์
พี่แองจี้บอกหนูว่าพี่เคยทำทรงผมทรงนี้นะไปโรงเรียนมาสั่น
เคยทำหนูเคยทำทรงนี้สมัยไปโรงเรียน
เฮ็ดให้แน่ไปอย่างพวกวันนี้มันเป็นยังไง มันอยู่ที่เลยบ่
ดูสิค่ะยียียีก่อนตีกระบังก่อนค่ะยีให้มันแน่น
ใช่
แต่สงสารเวลาสาเนี่ยเด้อเอาออกเบิดหัวเด้
ก่อนแล้วก็สเปรย์ ซา ซาสโพ
มันแข็ง
มันแข็งมากใช่
มีผู้ใดอยู่ในหนีบ่ค่ะขอโทษอ๋อ
บอกมีแต่ยุงอะอยู่เนี่ย แต่ยุงเข้าไปนี่ติดได้ยุงออกมาไม่ได้แล้วจ้ะพ่อแม่
น้ำจิ้มผมปลอมหรือเปล่านะว่าจะ
แม่เข้าไปก็ออกก็ได้
ไม่ออกไปแบบไม่ได้ค่ะเพราะเอาต้องเอาสเปรย์ฉีด
ฉันว่าญาติฉันยันนกไปบินตกและตายข้านั่นไหม
นี่อย่างของขวัญไหนเฮ็ดผมตรงนี้
มันแบบว่ามันเขาเรียกว่ามัน
เป็น character
เป็นมัน character แล้วก็มันเอกลักษณ์ของพวงมณีค่ะพ่อ
พี่แองจี้บอกว่าคือทรงอะไรนะ
โปรเจคเตอร์ อ๋อเป็นโปรเจคเตอร์
ซองอุลตร้าแมน
ทรงอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนเนี่ย สมมติแมนมาเอกกี้ไหม
เราลงทุนซื้อชุดเพชรพุ่นเด้อ
แมน
เออนี่ชุกเพจเอาไว้แบบ
ซื้อชุดเพชรไปถ่ายคลิปแหม
ขึ้นเตยลาจะขึ้นเตยลา
ขึ้นจะขึ้นเตยล่าจ้าพ่อขึ้นเตยล่าจ้าเวลาเตยล่า
เจ อ๋อนี่ไงจะได้ไปดูแลน้องอุ๋งอิงบนเวทีไง
ใช่
ช่วงเตยลา
ตอนเตลา
โอ้ย ไผสิดูแลไผ
อยากอยู่
ที่อาปากกันเนอะ
ขึ้นหนักเลยอ่ะ
เสนอเลี้ยนตำนั่นตำนี่ที่เราผมยิงโลดกำลังร้องเพลงอยู่มานี่มานี่มาเจ็บห้องใช่ไหม
พี่พวงมณีมันจะตกตีมันจะตกตี
แม่ขนาดชั่วโมงนี้แม่น้อมไหลยังได้เอิญเอาอะสัน
เอา
สามอ่ะ
แม่น้มสามนอค่ะแต่เบิ่งผู้เบานอเหลียวมาเบิ่งอีกเทียนึงอุ๋งอิงไปแล้วดิ
เยอะสิเยอะมาพี่มาพี่มาสิเยอะไปฟังที่เราบ่เสือ